อืมเอาเอาอันรอบขอบข้างลงก่อนเนาะ
รับตรงกลางเด้อเอาเอาไปข้างหนึ่งนะ
อืม
มีแต่ผู้ชายผมมีป่าหลังนั่นน่ะใส่ที่ส้มเหรอ
อ่า
ลายที่งามเลย
อ่าเอาเอาโอ้เกือบเกิดอุบัติเหตุพี่น้องเนาะ
บอกว่าเป็นที่กันนะหันมาทางนี้
อืมสีฟ้าพี่น้องเนาะ
เอาหมดเลย
อ่ะสุดท้ายสุดท้ายพี่น้องเนาะเบิดบานนี้อ่าแล้วเบิดนับเบิ่งเด้อน้องจ้อยตัวนี้เท่าไรตัวนี้ ตัวยาวเท่าไรก็ตัวยาวนี่
ตัวยาวก็เจ็ดตัวสั้นก็เจ็ด
อ๋อ
ตัวตัวลูกข้างน่ะแปดแปด
อืมนับคักๆได้คันบ่ครบเลยบ่บ่ได้บอกเพิ่นได้ตอนนี้ครบบ่
โดย
เอาเปิดภาพมาบัดนี้กูอ๋อที่โทษพี่น้องเนาะรถอ่าเพิ่นแก่อาโนซิงมาแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะเพื่อนน้องจ้อย
แค่นี้แหละ
อืมใช้ไปลงใช้บัดนี้ปะปะปะไปบอกเพิ่นลงดูหาน้องละปะน้องจ้อยเจ้าน้องจ้อยดิคือว่าเห็นอยู่อีนี่ไปใช้เลยฮะ
เรียนไปเข้า
บ่น้องจ้อยมันไปใช้เลยจ้อยมาแม่มาพี่พี่น้องเนาะ
เอาถ่ายสบายดีกัน
อืมเอาขึ้นโน่นก่อนพี่น้องเลยเนาะกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขสุคนเด้อพี่น้องเด้อว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ทางต่างประเทศพี่น้องเอ๋ยเนาะพบพ้อกันอีกแล้วกับช่อง YouTube น้องผัดไซ Channel พี่น้องเอ๋ยเนาะโดยพี่น้องเอ๋ยตอนนี้ก็ทางอ่าห้านเพิ่นเอาอาลูซิ่งมาส่งเนาะพี่น้องเนาะอ่าโอ้เพิ่นเสียลงเลยบอกคนได้ๆพี่น้องเอ๋ย เพราะว่ามื้อวางบ่ายนี้เพิ่นเอาอ่าไม้เซล่ามาส่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เพิ่นเอาซิ่งมาส่งพี่น้องเอ้ย
เป็นสีอย่างนี้
อืมแม่นค่อยฮู้แล้ว เอฟ ซี ฮู้เบิดแล้วว่าสีหยังพอแก้วเสลยแล้วมื้อเช้านี่ฮะ สบายดีเด้อน้องหลาเด้อ
สบายดี
โดย
ไปดีเด้อขอทางหน่อยเด้
<laughs> โดยโดยโดยเอาตามทางกันเลยเนาะ
อ เอาใหม่ไป
<laughs> เออ
รู้แล้วบ่
ฮู้เบิดแล้วพอแก้วได้เสลยมื้อเช้านี่ฮะ
แม่นบ่
แม่น
โอ้ยอยู่ในแสดงว่าข่อยจะมาฮู้อยู่เนาะ
<laughs>
จุดพากันปกปิดบังข่อยอยู่
เออยังบ่ฮู้ว่าเจ้าฮะ
โอ้ข่อยอยากมารุ่นเบิ่ง
ใช่ให้ไปเบิ่งดูซะไปไปไป ไปเบิ่งดูซะพี่น้องเนาะผู้ อืม พี่น้องเนาะ
เอาเพิ่นเป็นคนสั่งมาแล้วบ่
อืม สีหยังเด้นี่เนาะพี่น้อง สีฟ้าบ่
แม่น
เออ เพิ่นเสลยแล้วแต่ว่า เอ่อพี่น้องเนาะ ข้างนอกเพิ่นยังแกะอยู่พี่น้องเอ้ย
ฮะ
อืม
ผู้ข่าวลงเรากำลังเข้ามาเอาอะไร
อืม เอาเอาอันรอบขอบข้างลงก่อนเนาะ
จับตรงกลางเด้อเอาเอาไปข้างหนึ่งนะ
อืม
มีแต่ผู้ชายบ่มีผู้สาวบ่
เอามีผู้สาวได้
หาผู้สาวมาเลย
เอาเอาโอ้ผู้สาวมาเห็นยัง
ไป
ผู้สาวมาเห็นยัง
โอ้ยมาเบิ่งซื่อๆ
เออพอมีแฮงบ่พอมีกำลังใจบ่
มามีแฮง
เออ
เช้าบ่มีแฮง
โอ้ย <laughs> อืม โอ้น้องจ้อยเพิ่นนับเบิ่ง
มีแต่ผู้บ่าวสาวบ่มี
บ่มีผู้สาวบ้านนี่เนาะ มีแต่ผู้บ่าวเฮ็ดเวียก ยังน้องจ้อยซองยัง
สองสี
ซองสี
หลังนี่สีฟ้าหลังนั่นน่ะใช่สีส้มเหรอ
อ่า
ลายที่งามเลย
<laughs> อ่าอ้าว โอ้ เกือบเกิดอุบัติเหตุพี่น้องเนาะ
โอ้ของ ของแฟนนั่นนี่ของน้องล่าไปได้เลย
โดย
บ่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  อันนี้สีบ่พาเอาลงบ่
โดยโดยเดี๋ยวจังหน่อยกันก็ได้ เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นสิเอาลงบัดนี้พี่น้องเนาะ อ่า ลงซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่า
พัดลมมาแล้ว
จักแผ่นนี้รวมเบิดนี่
สิบสี่แผ่น
สิบสี่ โอ้ อย่างละเจ็ดบ่เจ็ดบวกเจ็ดสิบสี่ ตัวสั่นเจ็ดตัวยาวเจ็ด
อัน โรงงานอยู่ไกลบ่ครับ เรื่องจัง ไม่ กับไม้สระ
โรงงานนี่อยู่ไกล
ไกล อ๋อ
อืมคนละบอน
คนละบ่อนกับไม้สระเนาะ
แต่ว่า ตลาดเราคงอยู่อยู่หาดเราเองเนี่ย
อืม ลง
สามสาม ที่หลังบอกว่าไปที่กันนะ หันมาทางนี้
อืม สีฟ้าพี่น้องเนาะ
เอาหมดเลย สั่นนะ เจ็ดเด้อนับเบิ่งเลยเด้อ
อืม มาครบพอได้ให้เพิ่นไปเอามาอีกเนาะ ตัวยาวตัวนี้เนาะ อืม
จับน้ำเบิดกันน้องจ๊ะ
พอบ่ได้ได้พอดี
จับจับอยู่คนละข้างเด้อ
สี่คนเนาะ
Qua qua chơi nó hồ
<laughs>
mười một mười hai mét là đi đi đường dốc nó vào cái vùng sau là không không lên dốc là phải thuê xe kéo á, thì tưởng là dưới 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 Hà Lan
ต้อง เอาเข้ามาใกล้กันบ่ได้ อ่า เข้าใจบ่ เข้าใจบ่
là dốc nó cao quá, phải dốc là dốc bằng khoai này, ao ao dốc
ไอแอมเลยมึนตึบเลยน้องจ่อยอ่ะ
không khoai để lên được nửa dốc là mất đà luôn, chơi cả vẹn phen là mày phải là rồi cả tôn.
อืม
Hơn hơn hai trăm mét là phải dài lắm. Thầy má đi lo
อ่ะสุดท้ายสุดท้ายพี่น้องเนาะ เบิดบาทนี้ อ่าแล้วเบิดมันนับเบิ่งเด้อน้องจ้อยตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้ ตัวยาวเท่าไหร่ก็ตัวยาวนี่
ตัวยาวก็เจ็ดตัวสั้นก็เจ็ด
ยาวเจ็ดทางนั้น
อ๋อ
ตัวตัวลูกข้างน่ะแปดแผ่นแปดแผ่น
อืม
แผ่น
นับคักๆได้คันบ่ครบเลย
เอาสอง
บ่บ่ได้บอกเพิ่นได้ตอนนี้
นี่ไปส่งได้
ครบบ่
โดย
อืม ยอมมา หาไม้มาบัดนี้น้องจ้อย
มาหาไม่เต็มยืนไป
น้องลาปลาในก้นก็ได้เนาะ
โดย
โดยโดยได้ให้เพิ่นเอาไปก็ได้
จะเอาไปจะเอาไปให้เลย
ไปบ่
เออเอาไปเลยก็ได้ <laughs> อืม
บ่มีไม้เต็มตึ้งนี่บ่
มีอยู่เดี๋ยวเพิ่นไปหามา
เดี๋ยวจะหน่อยให้เขา เต็งเลยเต็งเลยเด้อ
โดย
ลงน้ำ
นั่ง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 กับแม่นว่า
ฮะ
เออ
อืม
แต่มุมที่ยัง
ยังบ่จักยังยังบ่ได้เลือก
ก็
เอาเอาใส่สีส้มเลยสีส้มก็มี
<laughs>
ตัวสีชมก็มี
เออ
โอ้ เดี๋ยวถามเจ้าของเพิ่นก่อน
แต่สามสีเลย
โดย
หลังอาทิตย์
ยังอีกหลังหนึ่งอีก <laughs> จักสิเป็นหลังได้อีกเนาะ เรื่อยๆต่อ
ครบเลยเนาะ ไป ดิ
ๆโดย อ่า
โอเคโอเคโดยโดยขอบใจอะไรเดี๋ยวกาไม่เดี๋ยวสิบัดเพื่อสิให้เด้อ
อืม
โดยโดย
อ้าววันนี้พี่น้องเนาะถือว่าเพิ่นมาส่งให้ เรียบร้อยบัดนี้มาเบิ่งทาง พี่
เออ
แก้วเพิ่น
ตัวนี้เอาตัวนี้ก่อนตัวหลังไง
เริ่มเฮ็ดเรือนน้องจ้อยอีกแล้วพี่น้องเนาะ
ตัวหลังไงตัวบนเจ้าอีกแหละ
อ่า
กลางกับกลางไง
เริ่มสิเข้าไม้โซล่าติดไม้โซล่าบ่พี่น้องเอ้ย อืม ยายเส้นบ่พ่อแก้ว อ่า ยายเส้นแล้วก็ใส่ไม้โซล่าเลยเนาะ
เริ่มเดือดแล้วเนาะตะวินออกแล้ว
โดย
โอ้ยเหลือ
<laughs> ว่าแห้งเหลื่อมบ่ อืม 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 ไปขึ้นลุย บอกตัวเอง
โอ้ยอยู่พูดอยู่
เออคือแล้วบอกตัวเองใช่แล้ว
แม่น
ขึ้นโยนเดี๋ยว
เออไป
ย่างมาโยน
อืม เบิ่งนำกันพี่น้องแต่ละขั้นตอน ให้เพิ่นยายเช่น โอ้แดดแหมเนาะ แดดแหมแล้วบ่
แบ่งแบ่งไปทางพุ่นน้ำบ่บัด แบ่งไปก่อทางพุ่นน้ำบ่
ฮะโดย
อ๋อ
นั่นแหละ เอานั่นล่ะ
ที่ก็สมมติได้ว่าแก้แบบเพื่อนเจ้า
ก็
ก่อเลย
ตั้งวงกบนี่
อืมที่ตั้งวงกบมื้อนี้ เอ่อ
ตั้งมุงกบกับผู้เดียวบ่เนาะ เคย เคยจะได้เวียกอยู่นี่
อืม
เคยจะได้เวียกอยู่นี่
เดี๋ยวน้องหลาสิตัดให้ดอกตัวนี้ มันเป็นอันนั้นไม่ใช่ตั้งวงกบ
เอามาให้พ่อแก้วเลย พ่อแก้วแล้วก็ห้อนหัวอยู่นี่เราจมห้อนหัวอยู่
ดึงดึงออกยังเอา สัญญาใช่บอกแล้วดู คือว่าชื่ออันชื่อมาใส่ไม้อัน นั่นคือไปห้องจังสี ไม่เต็ม
<laughs> ไปไปไปเอาไปห้อง
โอ้ยเนาะ ถึงว่า
เพิ่นนั่นแหละ
ฮะน้องจ้อย
บ่ ห้านเพิ่น
ทางห้านนั่นบ่
แม่น
โอ้ยเอามาบ่ทันเมื่อกี้นี่
ไปห้องเลยเนาะ
เออ
ใส่สองตัวนี้
ลืมน้องจ้อยก็ลืม
ห้องจะหาไม้เปลี่ยน
ลืมบอกเพิ่นเนาะว่าอัน
บ่บ่ลืม
ว่ายายเซ็น
มันมันบ่พอพอจะเขาไปหาหาไม้เปลี่ยน
อืม
ได้จะเอา
บ่ยากดอก แล้วก็มันมาอยู่กับเฮาเลยแล้ว
ได้จะเอาไม้น้องไม้
โดย
ไม้น้องไม้ห้องเปลี่ยนก็ได้
ฉันก็ไปยืมมันไม้น้องไม้ก่อน <laughs> หยอกเนาะ
บอกไหนเดี๋ยวมาอยู่นำกันเนี่ย
เอาเลยบ่
พอแล้ว เลี้ยงลูก
หืม
เลี้ยงลูกน้อย
ไผเลี้ยงลูกน้อย ใช่น้องจ้อยอ๋อ <laughs> บาดนี้ใช่พอแก้วสิ จับคู่ให้อัน
เดียวมีเพื่อนสองอันเนาะ
เออ
ที่แบบ มันติดกันอีกบ่
สิ จ้อยน้องจ้อยขายได้ทีหนึ่ง
เรียกคืนเกียว
<laughs> เอาหยอกว่าหัวกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อืม จอยเด้อไม่แต่น้องยังน้อยอยู่อ่ะ อืม
เต็มตาเลย
อืม
แม่นน้ำเห็นเลย
อืม
หางดูหางดูหางตามเขา
ยังมันเหี้ยกับตาแล้ว
อืม อ่า แหละเนาะ
หล่อไปผมไม่สุด
คือซีเมนเด้ คือซีเมนน้องหลาคนเด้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 
โอ้ยสบายดีเด้อ
นี่นี่ใช่
อ๋อสวัสดี
โดยสบายดีผมทางบ่อแซน ปีนออกมาเลย
อ๋อ คือหลักมาตั้งหัวเนาะ
อืม
หลักหามาตั้งหัว
อืม
โอ้ตัวใหญ่ช่ำโอ้ยบ่ได้บ่ได้
อืม
แต่ใครน้องลาวสิเตื้อย
<laughs>
รอดออกไปนี่ได้เลยบ่นี่เนาะ
อืม
ทำน้องลาวเนี่ยค่อยเคยเห็นเนาะขวบได้อยู่เด้จ้ะ
อ๋อพี่น้องเนาะไอ้พวกนี้เป็น
แล้วโดดขวบเลยบ่
เอาเดี๋ยวที่ข้ามไปทางพูดก่อนบัดนี้
อืม
มามาหาสั่งบ่ หาสั่งเทเทพื้น
<laughs>
ยังไม่เห็นอยู่เนาะ
เอา โดยสบายดี
สบายดีเนาะ
อ่า
อยู่มื่นมื่น
อ่า
เออมื่น
<laughs> อืม อื่นเลยเลยเนาะ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ย โอ้ทาง ทางตอกทางขึ้นก็ขึ้นอยู่พี่น้องเนาะ
อ่าเดี๋ยวสบายดี
อืม
อ๋อขึ้นรถ จะวางไทย
เกี่ยวไผได้
โดยโดย จะลงจะลง
ตามมือมาขึ้นมาสาวลูกเรียบร้อย
อืม อืม ตูนให้น้องจ้อยอีก อ่า เอาใส่กรุ๊ปฮะ หัวแล้วสิแตกแล้วพอแก้วแล้วบอกว่า <laughs> แล้วห้อนแห้งอะไรนี่ฮะ อืม อืม โอ้มันดาวมันขึ้นเนาะ เนาะ อืม เอาพี่น้องเนาะ กับประมาณนี้เด้อพี่น้องเนาะก็ถือว่าน้องจ้อยเพิ่นก็ได้ มาจากสิ่งที่ฮอดพี่น้องเนาะอัปเดตให้น้องจ้อยพี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย โดยพี่น้องเอาขอต่อไปพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นภาพกันในกัน ไปหลายหาครับผู้ใหญ่ใจบุญท่านใด ช่วยเหลือสมทบทุนสามารถสร้างเงินน้องจ้อยพี่น้องเนาะ ติดต่อหาน้องพอดไซได้ก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่กล่าวพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนแล้วขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี